สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรังสีมันรุ่งเรือง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้จะมาท่องบทอาขยาน แมวเหมียว ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ แมวเอ๋ยแมวเหมียว รูปร่างประเปรียว เป็นนักหนา ร้องเรียกเหมียวเหมียว เดี๋ยวก็มา เคล้าแข้งเคล้าขา น่าเอ็นดู รู้จักเอารัก เขาต่อตั้ง คำคำซ้ำนั่ง ระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญูพอดูอย่างไว้ ใส่ใจเอ่ย